สวัสดีนะครับนายพีพี่คิงทุกท่านกลับมาอยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะครับนะกับช่องของพี่คิงเช่นเคยนะครับนะอ่าก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยมา Good Morning ทักทายรอบเช้ากันก่อนอ่าหลายคนอาจจะต้องไปทำงานกันแล้วนะเออ ก็ยังไงก็สวัสดีทักทายกันก่อนนะครับใครที่ยังไม่ได้ไปไหนก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องพี่คิงไว้สักนิดหนึ่งนะอ่ะมาแจ้ง Go Time รอบเก้าโมงกันก่อน พี จี สี่เกมโจ๊กเกอร์สี่เกมแพ็กเมติกอย่างละสี่เกมนะครับนะเออในนี้ก็จะเป็นรายชื่อเกมที่มีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงย้ำว่าแค่เปอร์เซ็นต์การแตกสูงนะแต่ไม่ได้แตกร้อยเปอร์เซ็นต์นะเออก็ต้องเลือกที่เราถนัดที่เราชอบกันด้วยนะถ้าไม่ชอบก็ดูเพื่อนๆในกลุ่มแทนก็ได้นะครับนะไม่จำเป็นต้องตามทุกรอบนะอ่ะดูบรรยากาศในกลุ่มรอบเช้าสักนิดนึงเออปกติวันจันทร์นี้เราจะไปป้วนเปี้ยนกับแปะแต่ช่วงนี้แปะไม่ happy เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ไปนะอ่ะเออเมื่อกี้เห็นคุณเมย์ไปแตกมาแล้วรอบนึงพี่คิงเลยอยากลองสักนิดนึงนะเออเยื้องๆเวลากันเนี่ยนะอ่าบรรยากาศในกลุ่มก็จะมีการแจ้งเกมที่คิงแจ้งไปต้นคลิปรวมถึงพูดคุยกันว่าเกมไหนมาดีอยู่แบบนี้เห็นไหมเออเพื่อนๆก็จะแคปกันมาลงมาบอกเนี่ยเออคนที่ไม่รู้จะเล่นเกมไหนก็ตามๆเพื่อนๆในกลุ่มไปได้นะครับนะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะเออเห็นไหม มีคนไปลองแปะไอ้แล้วเมื่อเช้าโคตรเหี้ยเออเท่าที่เลื่อนๆดูเมื่อเช้าเห็นเกมแมวกับค็อกเทลแล้วก็มีอ่า นี่ ไอ้นี่พี่คิงไม่เคยเล่นเลยนะอะไรมาเจตติกมาเจตติกอะไรสักอย่างเนี่ยนะเออแต่ว่าจะแวะไปอยู่เหมือนกันเนาะเออเห็นบอกว่าสาวถ้ำก็กลับมาจ่ายแล้วนะโกแบงค์บอกพี่คิง เห็นแตกเป็นหมื่นเลยรู้สึกนะถ้าจะไม่ผิดเอ้ยต้องไปลองสักหน่อยไหมนะเดี๋ยวขอดู Go Time ก่อนแล้วกันถ้ามันมีเดี๋ยวเราค่อยไปจัดนะครับนะประมาณนี้คนที่ยังไม่อยู่ในกลุ่มก็ดูคอมเมนต์ปักหมุดเช่นเคยมาเราลอง test ดูกับเจ้า Cocktail Night ใน Go Time รอบเช้าสักนิดนึงดินะว่าจะมาหรือเปล่าไปลองดูกันไป อ่ะเอามาสองร้อย test ดวงรอบเช้าวันจันทร์กันก่อนนะเออใครที่ไม่ได้ไปไหนก็สวัสดีทักทายกันนะครับนะเออไม่รู้จะไปไหนก็ดูคลิปพี่คิงแล้วกัน ฝากช่องไว้ด้วยเออช่วงนี้ก็พยายามทำคลิปให้อยู่นะเออแต่ช่วงนี้เที่ยวซะเยอะเลยไม่ค่อยว่างเล่นเลยนะก็มีเวลาก็จะมาจัดให้นะใครอยากให้เล่นเกมไหนใครอยากให้รีวิวเกมไหนก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับนะ ช่วงนี้ก็รีวิวป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนกับค่ายอื่นอยู่เหมือนกันโอ้แต่บางเกมก็ไม่ work นะอุ้ย ฟาบมาแก้วเขียวค้างมาก่อนเฮ้ยมาไม่มามาไม่มาไม่ไม่มาแม่งเอ้ย โอเครอบแรกมาแตกนอกห้าสิบแล้วก็ได้ลุ้นจัดไป อย่ารอช้า มาดูกันว่าจะจ่ายเท่าไหร่ฟับสิบมาสามตัวสวยเออโอ้โหแม่งตัวถูก เอาหน่อยลูก เจโอ้โห จะมาทำไม โอเคเอ้ยโอ้ยวันนี้ไวสวยตัวแทงอุ้ย เฮ้ โอ้โหตัวแพงลงดอกนี้สามร้อยเจ็ดสิบเก้า เอาเว้ยเว็บสามขอได้ไหมพี่ ขอเว็บสามสักรอบกรึบกรึบเอ้ยได้อยู่ เค สอง เจ เอ้ย อีกสักเวฟขอร้องมาดีแล้วอีกสักเวฟ อีกเอ้ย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 ยังไง โอ้โห ขอกูเถอะ ให้กูได้ไหมให้กูได้ไหมหยุดหยุดอ้า โอ้ยซื้อไม้แรกเข้าฟรีเลยเว้ยเอ้ยโอ้แม่งแต่ว่าอย่าว่าวทิ้งขอร้อง เจ สอง ไม่ได้ได้อยู่เออ เจ สอง ไม่น้อย สักเวฟเถอะพี่ขอร้องเออ มาเครอมีตัวโอ้โหมึงไม่ ไม่รวบสักหน่อยนะพี่ โอ้ยอย่าให้มันเสียของเลยแปดหมุนเคสิบสิบสี่สิบเอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ย หยุดเอา ไปอีกสิบหมุนยาวไปลูกไปโอ้โหสองรอบติด โอ้ย เฮ้ยมันเอาเรื่องจังวะ เฮ้ยแต่มันไม่มันไม่จ่าย เฮ้ยถามจริงเอาหน่อยสิบมาเออ เจโอ้โห เฮ้ยแก้วแพงๆทั้งนั้นแล้วนะ เฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆอย่าเล่นสิบสิบหกสิบแปดยี่สิบเออมาแก้วสวยรวบมาเอ้ย คิว เค เจ ได้หมดโอ้โหมึงเข้าจะ โอ้ยมึงเคลียร์ โอ้ขอสักเวฟไม่ได้เหรอโอ้โหแม่งสิบหมุนเมื่อกี้หายไปหมดแล้วเอ้ย เค หนึ่งโอ้โห เอาดีๆพี่ อย่าเน่าขอร้อง โอ้แล้วแม่งสิบหมุนจ่ายเพิ่มมาสามสิบสี่สิบเองเฮ้ยอะไรก็ได้อย่าว่าวขอเออเวฟนี้เออโอ้แม่งเคช่องสองขอแก้วลิเจนซี่เฮ้ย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  scatter สามตัวอีกแล้วโอ้โหไม่ให้ เฮ้ยคูณยี่สิบแล้วนะเฮ้ยเออ เจ เค เออโอ้แม่งอืมกูละขัดใจเหลือเกิน โอ้โหแม่งคูณเยอะแต่ไม่คำนวณ เอ้ย โอ้โห ยี่สิบหมุนแม่งจ่ายเพิ่มร้อยเดียว พ่อมึง โอ้กูละเชื่อ โอ้สามสิบหมุนจ่ายห้าร้อยแล้ว bet ไม่ใช่ bet ต่ำนะ bet สองก็ถือว่าไม่ได้ต่ำนะ โอ้ โอ้แม่งเศร้าเลยโอ้ซื้อร้อยห้าสิบฟรีสามสิบหมุน ได้มาห้าร้อยแม่งหักทุนกูเหลือสามร้อยห้าสิบ อะไรจะส้นตีนขนาดนี้ มา โอ้โหเชื่อเขาเลย เอาหน่อยพี่ เคอ่ะโอ้โหแม่ง เฮ้ย มึงไม่เคลียร์ให้กูสักรอบสองรอบก่อนวะเออมาเอตัว เฮ้ยเออได้อยู่พอได้โอ้แม่ง ลายไม่สวยเลย เอาแบบสามแถวโอเค เออมาสามแถวตัวนี้ได้ โอ้โหแม่งยังไงคิวสวยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ก็แพงอุ้ยปัง สิบล้อ เออ โอ้โห หกร้อยดู แม่งมึงฟรีกระจุยมึงยังสู้ bet สามกูรอบเดียวไม่ได้ โอ้โหอย่าว่าทิ้งขอร้องโอ้โหเออ เคสิบ โอ้ย โอเคมานี่ยังพอได้ โอ้ซื้อสองร้อยจ่ายมาหกร้อยกว่ามา โอ้ยวันนี้ โอ้นี่ถือว่าจ่ายยากพอสมควรเลยนะ เท่าที่ลองลองดูแม่งรู้สึกว่าจะกึกกึกกักกักอยู่เหมือนกันนะเออ อือ เอ้ย เอ้ยอย่าว่าวเยอะขอร้อง คำนวณบ้างก็ได้ อะไรขนาดนั้นมา ไม่ปั่นแล้ว โอ้คำนวณด้านนอกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ นอกจากแตกนอกอ่ะโอ้โหไม่มึงคิวมาขวางทำไมมึงไม่รวบให้กูสี่ช่องไปเลยแล้วเอ้ย ปะโท เฮ้ยอีกแล้วเหรอ ยังไง ยังไงยังไงเข้าไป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 ให้กูเดี๋ยวนี้หยุดอ้ายรอบสาม โอ้ โอ้นี่ฟรีสปินล่อนกระจุยอีกสักตัวได้ไหม โอ้โหไม่เป็นไรได้สิบหมุนเค ขอให้มันเหมือนเมื่อกี้นะลูกพ่อสิบอ้ายมาคิวรอฟับมาโอ้โหสี่ตัวอะไรก็ได้ตัวแพงสักตัวอือหือ เอาหน่อยพี่ อย่าว่าเยอะขอร้องโอ้โหมึงว่าสักสี่ห้าหมุนแล้วเนี่ย เอาหน่อยโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยมึงเข้าเว็บเดียวเอง โอ้โหยังไม่ได้อีกเค โอ้ ไม่ใช่แล้วพี่คิงว่าดู โอ้แม่งจ่ายทุเรศมากเฮ้ยเอาดีๆอือหือ โอ้ยดูแล้วมึงแถมมาสิบหมุนมึงแถมอย่างนี้มึงแถมทำพ่อมึงเหรอโอ้โหสองรอบ โอ้ มีแก้วโอ้โหไม่ให้กูอีก เอ้ยโอ้โห โอ้ฟรีอีกรอบหนึ่งแม่งได้สามสิบเจ็ดยังขาดทุนอีกดู โอ้สรุปวันนี้ฟรีสามรอบแม่งไม่จ่ายกูเลยสักรอบนะ โอ้อะไรวะ อืม อืมดูแม่ง ดูแม่งแตกนอกยังได้เยอะกว่า มาแม่งอารมณ์เสียแล้วสัตว์ โอ้ใครเห็นก็อารมณ์เสียนะบอกเลยแม่งมาแบบนี้ลายแบบ โอ้นึกโอ้โห เออมึงเอาตัวถูกมาอีกแล้ว โอ้แม่งฟรีกระจุยแต่ไม่ได้ไม่ได้กระตังเนี่ยมันคือแบบ โอ้บางทีกูก็กุ้มนะ โอเค เคหนึ่งอือหือ เจเออ เคสิบมาเออ ยังไงมึงขออีกสักเวฟได้โอ้โหไม่ได้ โอ้แม่งเอ้ยอะไรของกูวะเนี่ย โอ้นึกว่าจะมาดีๆแล้วดู โอ้นะโอ้ได้มาหกร้อยแม่งเอ้ยแล้ว เน่าเลยดูสองไม้ โอ้โห ว่าตายอืม อืม มาดีๆ ทำกูเซ็งเลยสัตว์ โอ้ โอเค หมดสรุปฟรีสามรอบไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยเนี่ย อือหือโอ้แค่สองเว็บมันยังไม่ได้ดู โอ้ เฮ้ย เน่าจังวะเฮ้ยแก้วฟ้าเออ มา โอ้โห เว็บสองแม่งรวบแค่สองช่องสองช่องเองอ่ะ คือเหมือนที่บอกว่าเกมนี้แม่งต้องรวบสามช่องขึ้นไปสองรอบแม่งถึงจะลั่น โอ้โหแม่งสามไม้ตายหมดสรุป โอ้นึกว่าจะมาดีดูเข้าฟรีสามรอบติด ไม่มา โอ้ อืม A J เออ A เต็มกระดานดอกนี้เท่าไหร่ โอ้โหแม่งแตกนอกยังได้เยอะกว่ากูซื้อเองอีกดู โอ้โคตรทุเรศทุลัง K Q เออ ดูโอ้โหดอกละร้อยละร้อย แม่งแล้วพอกูซื้อนะ โอ้อย่างส้นตีนแก้วดูโอ้ยดู โอ้โหดู K I ดูเออ A หนึ่งอือหือ โอ้ด้านนอกแตกนอกดอกสองร้อย K โอ้โหแม่งมาดูมาอือ มาเหมือนประชดประชันกูนะ J สองเออดูเออดอกละหกสิบเจ็ดสิบได้หมดจังหวะนี้อืมคิวไม่มา โอ้โห ไม่เข้าฟรีมึงก็แตกนอกให้กูก็ได้เพื่อน ไม่ต้องเข้าแล้วถ้าเข้าแล้วจะเน่าขนาดนี้มึงมึงแตกให้กูด้านนอกก็ได้เพื่อน โอ้ มาอีกสักรอบ เบ็ด ห้ามันสามร้อยเจ็ดสิบห้าโอเคมา หกตัว โอ้สิบสี่หมุนโอ้แต่กูแล้วมันจะไม่ว้าวกับหมุนสักเท่าไหร่แล้วนะ หมุนเยอะแม่งก็ไม่จ่าย Q J สิบ มีอะไรเคลียร์เว็บ K โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ความเค็มเรียกพี่สิบ J K ได้หมด เออ อีกสักเว็บอือหือไม่ให้ K อือหืออีกสักเว็บขอร้องกูขอร้องแล้วให้กูเถอะ โอ้เออ มึงไปทำไมช่องนั้น มึงไปหาอะไรตรงนั้นเล่า โอ้โห โอ้โห โอ้โหดู J สองได้เออ มีช่องหนึ่งที่อือไม่ได้ โอ้โห โอ้ยได้ไหมเดียวที่เหลือแม่งตายยับเลยดูโอ้นี่เราซื้อกันเยอะมากนะจริงๆช็อตเมื่อกี้ที่ได้หกร้อยแม่งคือ เยอะสุดแล้วนะ โอ้แม่งแตกนอกแม่งดูแตกนอกแม่งเท่ากับด้านในเลย อืม กดรีกู อือ หมดน่าจะไม่มีฟลุกแบบรอบเมื่อกี้จริงๆเมื่อกี้แม่งแตกมาห้าร้อยกูน่าจะเลิกนะดูจากความเน่าของเกมแล้ว โอ้โห ไอ้อะ ยังไง อีกสักรอบได้ไหม ได้ไหม เออมา โอ้โหรอบสี่โอ้นี้เราไม่หวังกันแล้วนะแต่ช่วยกูหน่อยก็ดีแก้วสวยตัวแพงดอกนี้เออสองสามสี่ช่องหนึ่งสวยเวฟนี้ขอร้องพี่อะไรก็ได้ช่องนี้เออทาง โอ้ย โอ้โหแม่งคอแห้งเลยเนี่ย อีกสักหน่อยเคเออมา เว็บนี้น่าจะได้ผลนะ คิว เค เจ ได้หมดเออมาเออมาลูกพ่อ เจ หนึ่งอือหือ โอ้ยมาแบบนี้ก็ได้ก็จบไปแล้วเคเออมาแก้วเขียวรอปั๊บมาสิบรออยู่ขอสักเวฟสักเวฟหนึ่ง เออ เวฟเออแม่งมึงเข้าแต่ตัวถูกขอตัวแพงให้กูสักรอบได้ไหม โอ้ย โอ้โหยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหกอะไรก็ได้เลยหกหมุนพี่ อะไรก็ได้กูขออะไรก็ได้คำนวณมาก็พออะไรก็ได้ โอ้โหพี่จะหมุนทิ้งหมุนขว้างไม่ได้โอ้โหมึงเข้าเข้าทั้งที โอ้หัวร้อนโอ้โห กูละเชื่อมันเลย ฟรีสปินสี่รอบติด จ่ายรวมกันไม่ถึงพันโอ้โหมีให้เห็น ดู แล้ว bet ไม่ใช่ bet ต่ำเลยนะ bet สอง bet สาม bet ห้าแล้วแม่งเอ้ยจ่ายทุเรศทุลังมาก โอเคไม่ต่อแล้วโอ้โหยังดียังได้กำไรกลับมาสี่ร้อย โอเค เราหยุดเถอะ วันนี้พี่คิงดันไม่ขึ้นว่ะโอ้โหขนาดฟรีสปินขนาดนี้จริงๆแม่งต้องสักพันสองพันอะอย่างน้อยนะขั้นต่ำๆเนาะ โอ้แม่งแต่ดันไม่ไหวจริงๆวันนี้มันไม่จ่ายเลยแม่งขนาดนี้ก็ยังไม่จ่ายโอ้เวฟสามไม่มาเลยสักรอบวันนี้นะโอ้อย่างเน่า โอเคเดี๋ยวรอโกไทม์รอบหน้าค่อยมาจัดกันแล้วกันวันนี้พักหัวกันก่อนนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะเช่นเคยไม่แนะนำไม่เล่นตามรับชมความบันเทิงส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายจุ๊บๆ